Copycat ผลงานเกมผจญภัยเล็กๆที่มีเนื้อหามี setting น่าสนใจจนผมอดใจไม่ได้ต้องหยิบมานำเสนอกัน หลังซัดยาวจนจบในรวดเดียว ผมเล่นแล้วรู้สึกยังไง และจริงๆแล้วเนี่ยผลงานเกมชิ้นนี้มันมีรูปแบบการเล่นยังไงกันแน่ วันนี้ขอหยิบยกมาเล่าให้ฟังกันครับ สำหรับตัวเกม Copycat เนี่ยทีมพัฒนาได้ให้คำนิยามของผลงานชิ้นนี้เอาไว้ว่านี่คือผลงานเกมเน้นการเล่าเรื่องที่บอกเล่าเรื่องราวของการถูกปฏิเสธ การยอมรับ การมีที่อยู่และความหมายที่แท้จริงของคำว่าบ้าน ตามติดเรื่องราวของเจ้าแมวที่เพิ่งถูกรับเลี้ยงและกลายเป็นเหยื่อของแผนการร้ายเมื่อมีแมวจรลึกลับแอบเข้ามาสวมตัวตนขโมยที่อยู่ในบ้านของมันต้องมี disclaimer บอกเล่ากันก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนเลี้ยงแมวนะครับและภรรยาเนี่ยก็เป็นสัตวแพทย์เรียกได้ว่ามีความคลุกคลีอยู่กับแมวเป็นอย่างมากเรื่องของความอินในด้านเนื้อหาเนี่ยผมอาจจะมีมากกว่าคนอื่นดังนั้นมุมมองในด้านเนื้อเรื่องบางอย่างผมอาจจะมี bias อยู่บ้างบางคนลองแล้วอาจจะไม่อินนะครับหรือเล่นแล้วอินมากกว่าผมก็ขอแจ้งให้ทราบกันตั้งแต่ต้นในตอนนี้ อะไรย้อนกลับไปเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับตัวเกมจริงๆของเกม Copycat เนี่ยจะให้เราสวมบทเป็นแมวที่เริ่มต้นชีวิตจากในสถานรับเลี้ยงที่ถูกคุณยายที่มีชื่อว่าโอลิฟเนี่ยเลือกรับมาเลี้ยงเอาไว้ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็มีแมวหลายลายหลายสีสันให้เราเลือกมาใช้สวมบทเป็นตัวเอกในเกมจะเป็นแมวขาวแมวลายแมวดำแมวส้มแมวเทาก็สุดแล้วแต่ความชื่นชอบของเราเองเมื่อเลือกแมวที่จะใช้เป็นตัวเอกมาแล้วเรียบร้อยหลังจากนั้นตัวเกมก็จะเข้าสู่เรื่องราวที่แท้จริงภายในเกมกันครับในแง่ของระบบเกมการเล่นเนี่ย Copycat จัดได้ว่าเป็นเกมผจญภัยดำเนินเนื้อเรื่องหรือว่าเนื้อหาแบบเส้นตรงแม้ตัวเกมจะสับขาหลอกเหมือนมีช้อยมีตัวเลือกระหว่างทางแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรเส้นทางเนื้อเรื่องทั้งหมดก็จะเหมือนกันอยู่ดีเรียกง่ายๆว่านี่เป็นประสบการณ์เกมที่ตรงดิ่งเหมือนนั่งชมภาพยนตร์ความยาวราวๆสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงนั่นเองนะครับระบบการเล่นเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆตัวเกมไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแม้แต่น้อยเราจะได้สวมบทเป็นแมวเหมียวเดินไปเดินมาสำรวจภายในฉากระบบการเล่นส่วนแรกเนี่ยก็คือการดำเนินเรื่องราวไปเรื่อยๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการเดินไปยังจุดที่เกมกำหนดเดินไปทำเป้าหมายที่เกมบอกไว้โดยระหว่างทางก็จะมีพื้นที่เปิดกว้างไม่ใหญ่มากนักให้เราสำรวจโดยรอบมี achievement มีความลับเล็กๆน้อยๆซ่อนไว้ให้เราตามเก็บตามหากันส่วนระบบการเล่นอีกส่วนเนี่ยก็คือพวกมินิเกมทั้งหลายที่ตัวเกมใส่คั่นเอาไว้ระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นการกดปุ่มให้ตรงตามจังหวะการหลบหลีกสิ่งกีดขวางหรือว่าการเล่นแบบเกม platformer กระโดดไปมาแบบง่ายๆสั้นๆ ในแง่ของ gameplay หรือส่วนที่เป็นการเล่นจริงๆเนี่ย Copycat แทบจะไม่ได้มีอะไรมากมายเลยก็ว่าได้ ใครที่คิดว่าตัวเกมจะมีอิสระมากมายให้เราได้ทำตามใจ อยากใช้ชีวิตเป็นแมวจริงๆ สำรวจพื้นที่กว้าง ก่อกวนชาวบ้านนอนบิดขี้เกียจทั้งวันไล่จับหนูจับนกก็อาจจะผิดหวังกันได้ เพราะถึงแม้ตัวเกมจะใส่ความเป็นแมวป่วนมาไว้เช่นกัน เช่นการฝนเล็บ การไล่จับนกการปัดทุกสิ่งที่ขวางหน้าลงจากโต๊ะหรือฉากป่วนๆฮาๆบางฉากเนี่ยแต่ทั้งหมดก็เป็นเพียงการดำเนินเนื้อหาระหว่างฉากไปเรื่อยๆเท่านั้นเองและจุดที่เป็นข้อด้อยมากๆอีกอย่างของเกมเนี่ยก็คือการบังคับเจ้าแมวภายในเกมมันไม่ค่อยจะสนุกสักเท่าไหร่แม้โดยรวมเนี่ยทีมงานจะทำแอนิเมชันของตัวแมวออกมาพอใช้ได้แต่แมวที่เราบังคับหรือว่าตัวเอกของเราเนี่ยไม่ค่อยพลิ้วไหวแล้วก็บังคับได้ดังใจนึกเท่าไหร่นักนะครับถ้าตัวเกมดันไปเน้นหนักในเรื่องของการเป็นเกม platformer การกระโดดหลบสิ่งกีดขวางไปมาเหมือนเกมดังที่เคยฮิตมาก่อนอย่าง Stray เนี่ยอาจจะต้องมีการปาจอยหรือว่าทุบคีย์บอร์ดกันอยู่บ้างเหมือนกันจุดเด่นที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือเนื้อเรื่องนะครับเกมนี้ถ้าฟังดูแล้วเนี่ยเนื้อหาแล้วก็ชื่อของเกมเนี่ยบางคนอาจจะคิดไปได้ว่านี่มันเป็นเกมเน้นฮาขายขำกันหรือเปล่าก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเกมเนี่ยยัดใส่อารมณ์เรื่องราวมาแบบหลากหลายกันเลยทีเดียวคือมีทั้งสุขเศร้าเหงาหงอยไปจนถึงมีเนื้อหาแบบ so dark แล้วก็ชวนกำหมัดในบางจังหวะกันเลยข้อดีก็คือด้วยความยาวเพียงราวๆแค่สองชั่วโมงครึ่งหรือว่าสามชั่วโมงเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยเนื้อหาของเกมเนี่ยถือว่ามีความน่าสนใจพอสมควรทำให้ผมติดหนึบอยู่กับเกมแบบรวดเดียวจบเพราะอยากจะรู้ว่าเรื่องราวบทสรุปของเจ้าแมวเหมียวในเกมเนี่ยมันจะไปจบที่ตรงไหนกันแน่ผมขอไม่ลงลึกในรายละเอียดฝั่งเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่าอยากจะให้ใครที่สนใจในตัวเกมนี้เนี่ยไปลองหามาเล่นกันดูแต่ขอเล่าถึงความประทับใจโดยรวมของฝั่งเนื้อเรื่องแทนตัวเกมเนี่ยออกตัวแบบ slow start มากๆในช่วงแรกเนี่ยอาจจะถึงขั้นเรียกได้ว่าแอบง่วงกันได้เลยทีเดียวเพราะต้องมาดูดราม่าทั้งชีวิตคนชีวิตแมวที่เอาจริงๆแล้วก็นำเสนอได้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แล้วก็เป็นการเล่าเรื่องราวที่ฉายภาพซ้ำที่เราอาจจะเห็นจากสื่ออื่นหรือว่าวิดีโอเกมอื่นๆมาแล้วกันมากแต่พอเจ้าแมวตัวเอกของเราเนี่ยเริ่มเสียบ้านโดนเตะออกมาจากบ้านตัวเองเนี่ยเนื้อหาก็เริ่มมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นโดยทันที อย่างที่บอกกันไปเนื้อหาการเล่าเรื่องของเกม Copycat เนี่ยมีความหลากหลายทางอารมณ์มากๆมีทั้งความขำความตลกเพราะตัวเกมเนี่ยมีเสียงบรรยายชีวิตเหล่าแมวมีการขึ้นตัวอักษรความคิดความอ่านในใจของเจ้าแมวตัวเอกในเกมซึ่งทั้งสองจุดเนี่ยช่วยให้ตัวเกมมีความน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากยิ่งขึ้นมากๆอย่างไรก็ตามความหลากหลายทางอารมณ์แล้วก็การกระโดดไปกระโดดมาในแง่ของการเล่าเรื่องเนี่ยผมเชื่อได้ว่าน่าจะมีหลายคนที่รู้สึกไม่ค่อยอินเท่าไหร่กับเนื้อหาภายในเกมแล้วก็อาจจะถึงขั้นกำหมัดไม่สามารถยอมรับเนื้อหาในช่วงท้ายไปจนถึงฉากจบของเกมกันได้เลยทีเดียวเพราะแม้ตัวเกมจะบีบคั้นอารมณ์ได้ดีในช่วงท้ายแต่การแก้ปมบางอย่างของเกมเนี่ยก็รวดเร็วจนทำเอาผมแอบผิดหวังและคิดว่าเส้นเรื่องหรือการนำเสนอบางจุดของเกมเนี่ยมันสามารถทำให้กลมกล่อมหรือว่าทำได้ดียิ่งกว่านี้นะครับยิ่งสำหรับคนรักแมวเนี่ยผมเชื่อได้ว่าเนื้อหาภายในเกมเนี่ยมีหลายฉากที่ชวนให้เสียน้ำตากันได้ ผมเองก็น้ำตาซึมนะครับหงอยกินกันไปอยู่บางฉากเหมือนกัน แต่น่าจะดียิ่งขึ้นกว่านี้นะฮะถ้าทีมงานเนี่ยทำการขัดเกลาเนื้อหาในองค์ท้ายๆในบทท้ายๆให้ลงตัวมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ message หรือว่าข้อความโดยรวมที่ตัวเกมพยายามจะนำเสนอในเรื่องของความเป็นบ้าน การยอมรับตนเอง และการขายความน่ารักของเจ้าแมวตัวละครเองเนี่ยก็ช่วยพยุงตัวเกมให้มีความน่าสนใจ แล้วก็กลมกล่อมพอจะให้คนรักแมวสนุกแล้วก็ติดตามตัวเกมได้ไปจนจบ อีกจุดที่น่าจะเป็นข้อเสียใหญ่จริงๆของเกมเนี่ยก็คือเรื่องของการนำเสนอ ต้องบอกเล่าแล้วก็ย้ำกันก่อนนะครับตัวเกม Copycat เนี่ยไม่ใช่เกมที่มีทุนสร้างมากมาย เป็นเกมอินดี้แบบแท้ๆเลยแอนิเมชันต่างๆในเกมเนี่ยก็เลยไม่ค่อยจะลื่นไหลเท่าไหร่นัก และที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นหน้าตาของเหล่ามนุษย์ภายในเกมนะครับในฉากธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ พออาจจะมองข้ามกันไปได้บ้าง แต่ในซีนอารมณ์ที่ตัวเกมมีอยู่เยอะมากๆ ทั้งเสียงพากย์แอนิเมชันหน้าตาของมนุษย์ที่ทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยอาจจะดึงความซึ้งแล้วก็ลดทอนอารมณ์ร่วมไปได้เยอะเลยทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยยังมีเรื่องของการเขียนบทพูดที่ต้องยอมรับว่ามีความอีหยังวะอยู่เยอะพอสมควรนะครับ เพราะการนำเสนอในเกมเนี่ยมันมีหลากหลายอารมณ์มากๆ บทพูดในเกมเนี่ยมีทั้งที่ฮิตหรือว่าโดนใจแล้วก็ miss คือยิงไม่เข้าเป้าหลุดลอยไปไกลปะปนกันไปจำนวนมากตลอดทั้งเกม โดยรวมๆแล้วนะครับ Copycat เนี่ยเป็นผลงานที่ทำด้วยใจที่ผมเล่นแล้วเนี่ยก็สัมผัสได้จริงนะครับ กล่าวก็คือว่ามันมี message สำคัญ มีแก่นหลักที่ทีมงานอยากจะนำเสนอ อยากจะบอกเล่า แต่ด้วยข้อจำกัดต่างๆทำให้การบอกเล่าเรื่องราวภายในเกมเนี่ยขาดความสมบูรณ์ และในฐานะวิดีโอเกมเนี่ยมันก็ยังขาดความรู้สึกว่าเล่นแล้วสนุก ซึ่งควรจะเป็นหัวใจหลักสำคัญของสิ่งที่เรียกว่าวิดีโอเกมไปด้วย แต่แม้ว่าการเล่าเรื่องของเกมเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์ แต่ในฐานะของผลงานศิลปะของคนรักแมวชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็เปี่ยมไปด้วยหัวใจ แล้วก็อาจจะละลายหัวใจคนรักแมว และคนที่โหยหาที่อยู่ที่พักพิงของตัวเองได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่ติดเรื่องการนำเสนอที่อาจจะไม่ลื่นไหล เป็นคนรักแมว รักสัตว์อยู่แล้วแล้วก็ Copycat ก็ถือเป็นประสบการณ์ สอง ชั่วโมงครึ่งที่พอมีแง่คิดให้ได้เก็บติดตัวไปไว้ได้อยู่บ้างเช่นกัน สุดท้ายแล้วก็ขอฝากเหล่ารูปภาพนะครับของเหล่าสัตว์เลี้ยงทีมงาน GamingDose ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูได้ชื่นใจกันส่งท้ายในวิดีโอชิ้นนี้ครับผม